สวัสดีครับกลับมาพบกับผมไอนายกับ IT ทริปคอมพิวเตอร์สำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วแต่ผมยังไม่ได้เลิกเลย 16:16 น.แล้วก็เนี่ยครับเผอิญว่ามีงานที่ยังไม่เสร็จ ก็ เผอิญว่าผมแก้ปัญหาผมก็เลยอยากที่จะบอกให้ทุกคนได้รับทราบด้วยอันนี้เป็นคะแนนที่ผมจะกรอกนะครับซึ่งผมมีโพย แล้วก็นี่แหละครับก็จะต้องกรอกลงไป แต่ผมกดแท็บมันวุ่นวายปกติก็คือคนเราจะ ถนัดใส่ลงไปแล้วก็กด enter ปรากฏว่าพอกด enter ปุ๊บมันวิ่งลงข้างล่าง มันไม่ไปขวาให้ผม ผมก็เลยกะว่า Excel มันไปขวาได้นี่หว่า ก็เลยนี่ครับจะมาบอกทุกคนว่าถ้าลองจะกรอกคะแนนในแนวแถวนะครับไม่ใช่ในแนวคอลัมน์ ก็ให้เรามาที่นี่เลย มาที่ไฟล์นะครับก็ถ้าภาษาไทยก็มาที่แฟ้มแล้วกัน ก็จะเป็น option ครับผม ก็รูปแบบพิเศษหรือว่าอื่นๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน จำ เมนูที่เป็นภาษาไทยไม่ได้พอมาตรงนี้นะครับให้คุณมาเลือกที่ Advanced ครับก็มาที่ขั้นสูงแล้วก็ตรงนี้ครับปกติมันจะติ๊กเป็นดาวไว้หรือว่าลง ก็ให้เราเลือกตามสบายเลยครับคุณจะขึ้นจะลงจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังอันนี้ได้หมดครับผม ก็เอาตามที่คุณสะดวกสบายแล้วก็ ชอบใจแล้วกันเนาะอันนี้ผมจะลองเลยแล้วกันนี่ครับอันนี้ผมกด Enter นะครับ ก็เท่านี้ผมก็คงจะกรอกคะแนนได้อย่างสะดวกแล้วแหละ3 4 4 3โอเค อ้าวไม่รวมให้ผมหรอ ผมลืมดึงคะแนนออกมา โอเคเนี่ยครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะ กรอกข้อมูลได้อย่าง3 2 2สบายมากครับผม เนี่ยครับเพียงเท่านี้เอง ถ้าใครบอกว่าเอ้ยมันไม่สะดวกกับคนอื่นก็คนอื่นมาก็ นี่แหละครับ ก็ให้เขาใช้แบบไม่สะดวกนี่แหละแต่ว่ามาสะดวกเรามันก็โอเคแล้วไม่ใช่หรือ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้แหละ ไปแล้วผม ก่อนจะไปต้องขอฝากนิดนึงถ้าลองชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าลองอยากให้เพื่อนๆทราบก็สามารถที่จะแชร์ไปยังหน้าวอลเพื่อนๆได้เลยหรือ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์หรือว่าจะเป็น Android อะไรก็ตามแต่นะครับถามไว้ใต้คลิปหรือว่าจะไปตามไปถามที่เพจ อันนี้ก็ได้นะครับก็ไม่ได้ว่ากันแต่อย่างใดอะไรทั้งสิ้น ก็ คงจะขอฝากเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมบ๊ายบาย ไปแล้วครับ